เรื่องฟ้าขาวเด่นสกาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงตรองสการปานมี
หนูชื่อเด็กหญิงธนัญญา ลาวสุวรรณนายก
วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติวันไหว้ครู
และความหมายของดอกไม้ชนิดต่างๆค่ะ
เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งแล้วสำหรับวันไหว้ครู หรือพิธีไหว้ครู ซึ่งการจัดพิธีไหว้ครูนั้นเป็นการแสดงความเคารพครูอย่างหนึ่ง มักจะถูกจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกๆปี แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นวันพฤหัสแรกของภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษานั้นๆ ให้เป็นวันไหว้ครู ซึ่งตามสถาบันการศึกษาต่างๆ จะกำหนดให้พิธีไหว้ครูจัดขึ้นในวันพฤหัสบดี ส่วนจะเป็นพฤหัสที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ความสะดวกของสถาบัน ไม่มีข้อจำกัด
ประวัติวันไหว้ครู วันไหว้ครู นับเป็นวันที่ศิษย์จะได้แสดงถึงคุณธรรมภายในจิตใจ คำว่า วันไหว้ครู ถึงแม้ว่าจะเป็นถ้อยคำที่แสนธรรมดา สามัญที่ใครหลายๆ คนต่างเข้าใจกันดีอยู่แต่จริงๆ แล้ว วันไหว้ครู คือวันที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายจะได้แสดงความเคารพ และสักการะต่อผู้บาอาจารย์ผู้มีพระคุณ ตลอดจนผู้เสียสละชี้ทางให้แสงสว่างแก่ศิษย์โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบาก ซึ่งแนวคิดวันไหว้ครูเกิดขึ้นในที่ประชุมครูทั่วประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2499 จากคำปราศรัยของจอมพล ป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี และประธานกรรมการอำนวยการคุรุสภากิตติมศักดิ์ในขณะนั้นต่อมาได้มีการจัดงานวันครูขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2500
การไหว้ครูเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาวไทย เพราะครูเป็นคนที่ศิษย์ให้ความเคารพนับถือ เป็นผู้ถ่ายทอดสรรพวิชาให้กับศิษย์ด้วยความรัก ความเมตตา และความปรารถนาดี ครูจึงเป็นบุคคลผู้ทำหน้าที่ที่มีความสำคัญต่อประเทศชาติ เมื่อครั้งอดีต หนังสือหรือสื่อการเรียนการสอนยังไม่มีแพร่หลาย ความรู้ที่ประชาชนจะได้รับ คือความรู้ที่มาจากบุคคลผู้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ซึ่งเราเรียกกันว่า ครู ถึงแม้ในทุกวันนี้เทคโนโลยีต่างๆ จะมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น สื่อการเรียนการสอนมีอยู่แพร่หลาย แต่คนไทยก็ยังให้ความสำคัญกับครูด้วยเหตุผลที่ว่า ความรู้ที่มาจากการทอดโดยบุคคล เป็นความรู้ที่เป็นทักษะเฉพาะ เป็นสิ่งที่เกิดจากการสั่งสมความรู้ ประสบการณ์ และการปฏิบัติจนเชี่ยวชาญ ที่ไม่อาจสามารถถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือได้ ครูจึงเปรียบเสมือนพ่อและแม่คนที่สองของศิษย์ ผู้ที่ประสบความสำเร็จได้เป็นเพราะมีแม่ผู้ให้กำเนิด มีครูผู้ให้ความรู้ ความคิด สติปัญญา และชี้ทางสว่างให้กับชีวิต ประเพณีการไหว้ครูจึงยังสืบทอดมาปัจจุบัน
กิจกรรมในวันไหว้ครู ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกิจกรรมในวันไหว้ครู เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมตลอดเวลา ซึ่งรูปแบบการทำกิจกรรมที่ชัดเจนในปัจจุบันคือ การไหว้ครูในสถานศึกษาที่มีตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนกระทั่งถึงระดับอุดมศึกษา มีพิธีทางศาสนา พิธีรำลึกถึงพระคุณบุพาจารย์ มีต่อด้วยพิธีปฏิญาณตน การกล่าวคำระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และการแข่งขันประกวดพานไหว้ครู โดยให้นักเรียนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ และใช้ดอกไม้ที่สัญลักษณ์ของวันไหว้ครู มาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามตามสมัยนิยม ที่ประกอบไปด้วย ดอกมะเขือ หญ้าแพรก ข้าวตอก ดอกเข็ม
พานไหว้ครู พานในวันไหว้ครู มักจะประกอบไปด้วย ธูป เทียน และดอกไม้ ซึ่งดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ในพานไหว้ครู คือ ดอกมะเขือ หญ้าแพรก ข้าวตอก และดอกเข็ม ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่มีความหมายเป็นปริศนาธรรมทั้งสิ้น ดอกมะเขือเป็นดอกที่โน้มต่ำลงมาเสมอ ไม่ได้เป็นดอกที่ชูขึ้น คนโบราณจึงกำหนดให้เป็นดอกไม้สำหรับวันไหว้ครู ไม่ว่าจะเป็นครูดนตรี ครูมวย ครูสอนหนังสือ ก็ให้ใช้ดอกมะเขือนี้ เพื่อศิษย์จะได้อ่อนน้อมถ่อมตน พร้อมที่จะเรียนวิชาต่างๆ นอกจากนี้มะเขือยังมีเมล็ดไปงอกงามได้ทุกที่เช่นเดียวกับหญ้าแพรก หญ้าแพรกเป็นหญ้าที่เจริญงอกงาม แพร่กระจายพันธุ์ไปได้อย่างรวดเร็วมาก หญ้าแพรกและดอกมะเขือในวันไหว้ครู จึงมีความหมายซ่อนเร้นอยู่ คนโบราณจึงถือเอาเป็นเคล็ดว่า ถ้าใช้หญ้าแพรก ดอกมะเขือไหว้ครูแล้ว สติปัญญาของเด็กก็จะเจริญงอกงาม เหมือนหญ้าแพรกและดอกมะเขือนั่นเอง
ดอกเข็ม เพราะดอกเข็มนั้นมีปลายแหลม สติปัญญาจะได้แหลมคมเหมือนดอกเข็ม และก็อาจเป็นไปได้ว่าเกสรดอกเข็มมีรสหวาน การใช้ดอกเข็มไหว้ครู วิชาความรู้จะให้ประโยชน์กับชีวิต ทำให้มีความสดชื่นเหมือนรสหวานของดอกเข็ม ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความมีระเบียบวินัย แม้ว่าโดยธรรมชาติแล้ว คนเรามักจะมีความซุกซน ความเกียจคร้าน เป็นสมบัติมากบ้างน้อยบ้างก็ตาม เมื่อมีความต้องการศึกษาหาความรู้ เขาก็ต้องรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบ ในระเบียบหรือในกฎเกณฑ์ที่สถาบันได้กำหนดไว้ ใครก็ตามหากตามใจตนเอง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ บุคคลนั้นก็จะเป็นเหมือนข้าวเปลือกที่ถูกคั่ว แต่ไม่มีโอกาสได้เป็นข้าวตอก
และนี่คือประวัติของวันไหว้ครู และความหมายของดอกไม้แต่ละชนิดในวันไหว้ครู และอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันไหว้ครูแล้ว พี่ๆน้องๆอย่าลืมนำดอกไม้มาไหว้ครูกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ